กินอะไรเย็นเนี้ย
ผัดกะเพราก็ได้
อะไรนะ
ผัดกะเพราก็ได้
ไม่มีมีราดหน้า
มึงจะถามทำหาอะไรล่ะ
ทำราดหน้าเนาะ
ผัดกะเพรากูคงไม่ได้กินหรอก
หมักหมูก่อน หมักหมูก็จะมีผงปรุงรสซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยนะคะ ซอสฝาเขียวน้ำตาล แล้วก็ไข่ ขนาดหมักเยอะเนี่ย ยังไม่อร่อย
ผัดเส้นอ่ะมันไม่ยากหรอกถ้าจะผัดให้อร่อยมันต้องมีลีลานิดนึง
ยังไงว่าไป
จึ๊ดตึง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 
เออ เออ
ห้ามได้ยัง
อะไร
ห้ามได้หรือยัง
<laughs> ไม่ห้าม
ห้าม ห้ามหน่อย
ไม่ต้องพ้นกูหรอก เออ เวลาทำอะไรอ่ะ มัวแต่เล่น
แหมมือก็เล่น
ปิดแก๊สแล้วเราจะเอาไปล้าง
ใช้ใครอ่ะ
บาส บาสปิดแก๊สหน่อย
ไม่ได้เนี่ย แล้วก็บอกขาลอยกัน
ก็ดูเนี่ย จะไม่เสร็จมืดได้ไงอะ วัตถุดิบอยู่คนละที่คนละทาง
โอ้โห กล้ามขึ้นเลย
เลยครึ่งหม้อเลย ซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียวขนมก้อน น้ำตาลนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำนิดนึง สีมันจะได้สวย ใส่แล้วสวยยัง
ยัง
โอเค ใส่หมู ห้องเตก็ห้องเตเหอะ นี่ราดหน้าห้องเช่า ค่ะราดหน้า
อร่อย อุ๊ยจะดีด
อะไรอะ คายอะไรออกมา
ผัก
ผักเหรอ มันเป็นไร
มันแข็ง
มันแข็งหรือฟันมึงไม่ดี
เออฟันกูไม่ดี
ฟันมึงเคี้ยวอะไรได้มั่ง
หมูกับเส้น
หมูกับเส้น โอ้ฟันเขาก็เลือกดีนะ เลือกหมูเลือกเส้นงี้ ผักเคี้ยวไม่ได้
มันแข็ง
ฟันเป็นแนวรู้มากไปแล้ว